ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมารีวิวรองพื้นตัวดัง ดังใน ติ๊กต๊อก มากๆค่ะทุกคนนั่นก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะ ก็คือ e l f Halo Glow Liquid นะคะ Filter นั่นเองค่ะทุกคนตัวนี้นะคะ ก็คือมันดังมาก ดังแบบ โซเอาทุกที่ คือเราตามหาตัวเนี้ยมาถึง สอง อาทิตย์อะค่ะทุกคนกว่าจะได้น้องเขามานะคะ ก็เราเจอตัวนี้มาจากใน ติ๊กต๊อก นะคะ เดี๋ยวเราจะแนบคลิปที่เราดูไว้ให้ทุกคนดูนะคะ
The Charlotte Tilbury Flawless Filter has been duped. We're gonna try it and I'm gonna give my honest review on it. I just love dupes because it makes makeup more accessible and affordable. I'm gonna try shade two in Charlotte Tilbury on this side. This is honestly a holy grail for me. I use it as a primer, I mix it with my foundation, I put it as a highlighter. It leaves your skin looking healthy, glowy. It's just purely amazing. So let's see the e l f now. I also have shade two in this one. Oh my god, the applicator is so much bigger. Look in comparison. <laughs> I also wanna see if the shades are quite similar. So this is two in Charlotte and this is two in e l f. Yeah, I would say they're the same. Even the texture seems to be the same. Moment of truth. I kind of prefer that the applicator is bigger. It's just gonna cover more surface. Let's see. Oh my god. <laughs> It's the same. This is exactly the same product, but like for half a price. There is literally no difference on like how it feels on the skin, how it looks. I'm surprised.
จากในคลิปนะคะเพื่อนๆก็คือเราจะเห็นว่าเขาบอกว่าตัวนี้ค่ะ e l f เนี่ยเป็นเหมือน dupe นะคะของตัวนี้นั่นก็คือ Charlotte Tilbury นั่นเองนะคะ แต่ว่าราคาต่างกันแบบลิบลับเลยนะคะ ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ พาวด์นะคะ หรือว่าประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย บาทนะคะ ส่วนตัว Charlotte Tilbury เนี่ยประมาณ สามสิบหก พาวด์หรือว่าประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก นะคะ ก็คือจะประมาณเกือบเกือบ สองพัน บาทนะคะทุกคนซึ่งนะคะ แต่เขาบอกว่ามันเหมือนกันมากๆเลยค่ะ เราได้มาในเฉดสีนะคะ ก็คือเป็น medium tan นะคะ เราคิดว่าสีนี้น่าจะใกล้เคียงกับสีผิวของเรามากที่สุดนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้แล้วว่าตัว เอ่อ foundation ตัวนี้นะคะ จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยค่ะโอเคค่ะ ทุกคนขออนุญาตเก็บผมขึ้นนิดนึงนะคะ เราจะได้ไม่แบบเกะกะในการลงรองพื้นนั่นเองนะคะ จริงๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันไม่เชิงเป็นรองพื้นนะคะ ทุกคน มันเป็นเหมือนตัว Glow Booster for Radiant Skin นะคะ ก็คือเป็นเหมือนตัวลงก่อนลงรองพื้น แต่ว่าถ้าสมมติใครเนี่ยที่ไม่ชอบลงรองพื้นก็อาจจะลงตัวนี้อย่างเดียวก็ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลงให้ดูนะคะ โดยที่ข้างหนึ่งเนี่ยเราจะเกลี่ยโดยใช้มือ และอีกข้างหนึ่งก็จะเกลี่ยโดยใช้เอ่อฟองน้ำนะคะอ่ะเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ โอเค สีผิวที่เราสีที่เราได้ applicator ของเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ จะคล้ายๆกับของ Rare Beauty เลยก็คือเป็นเหมือนตัวแบบปาดๆแบบนี้นะคะ ก็คือเราไม่ต้องแบบปั๊มออกมาอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือสามารถที่จะใส่ลงไปที่ผิวของเราได้เลย เอาจริงๆว่าทุกคนสีนี้ก็แอบเข้มสำหรับเราอยู่เหมือนกันนะ อ่ะ อ่ะโอเค เดี๋ยวข้างนี้นะคะ เราขอลงเป็นด้วยฟองน้ำก่อนละกันนะคะ อ่ะ ไปดูกัน เราก็ใช้ไม่เยอะนะ ก็คือตามที่เราปาดให้ทุกคนดูเลย ตอนแรกที่ลงไปค่ะทุกคน เราจะเห็นว่าสีมันอะเข้มมากๆเลยใช่ไหม แบบเข้มกว่าผิวเรามากๆเลย แต่ว่าพอเกลี่ยแล้วอะ มันก็ กลืนกับผิวไปเลยนะ แต่ว่าทุกคนให้ดูหน้าของเราตอนนี้ก็คือฉ่ำวาวมาก คือ ผิวดูสวยมากทุกคน ใครชอบแต่งหน้าลุคแบบผิว glow อะ ตัวนี้คือสวยนะ อ่ะเอาจริง คือเราชอบนะ เนี่ย เห็นความ glow ความเรืองแสงไหม เออ สมแล้วที่มันชื่อว่าเป็นแบบ glow booster ค่ะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวอีกข้างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะลงด้วย finger นะคะ ของเรานั่นเอง อ่ะ ก็แตะเท่าเดิมนะคะ ก็คือประมาณนี้ ถามว่าปกปิดไหม ก็คือบอกเลยว่าไม่ปกปิดเลยนะคะทุกคนเนี่ย คือ เอ้ย ถ้าลงด้วยมืออะทุกคน เราว่ามันมีความแบบปกปิดมากกว่าลงด้วยฟองน้ำนะ ฟองน้ำมันก็ยังแบบ เนี่ย ลงด้วยมือมันมีความแบบเข้มข้น มากกว่า เดี๋ยวลงคอด้วยเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแบบสีเข้มกว่าผิวเราไปหนึ่งเฉด ไม่หนึ่งเฉดแล้วก็หลายเฉดเลยแหละ แต่ว่ามันเป็นแบบ มันเป็นแทนของฝรั่งอะทุกคน มันก็เลย จะมีความแบบติด ทองทองโกลโกลแบบน้ำตาลทองอะ อ่ะ นี่คือลงสองข้าง เนี่ยพอลงไปสักพักหนึ่งอะ มันก็ค่อยๆกลืนไปกับผิวเรานะคะ เนี่ย เนี่ยพอลองดูแบบนี้ โอ้โหทุกคน ความโกล ของผิวดูเลย พอยิ้มแล้วก็คือแบบแก้มโดนแสงอะทุกคน คือแบบ แบบโกลมาก อะ นะคะ คือมันไม่ได้ปกปิดอะไรเลยนะคะทุกคน มันคือเป็นยังคงเป็นผิวเราอยู่ แต่อาจจะแบบมีปกปิดนิดนึง แต่ว่ามันไม่ได้ปกปิดขนาดนั้นนะคะ ถ้าแบบ อย่างเงี้ยเรามีรอยสิวใช่ไหม มันก็ยังคงเห็นรอยสิวของเราอยู่นะคะ แต่ว่าแบบถ้าใครที่ชอบแบบธรรมชาติอะค่ะทุกคน แบบไม่ได้ชอบแบบลงรองพื้นแล้วก็ผิวไม่ได้มีปัญหาอะไร เราคิดว่าลงตัวนี้แล้วก็ลงคอนซีลเลอร์ทับอีกนิดหน่อยอะนะคะ ก็น่าจะแบบ โอเคแล้วอะแต่ว่าถ้าสมมุติใครชอบแบบงานแบบผิวกริบอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะลงตัวนี้เป็นตัว base เพื่อทำให้ผิว glow แล้วก็ลง foundation ทับอีกรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะลง foundation ให้ทุกคนดูนะคะแบบจะลงคอนซีลเลอร์แล้วก็ foundation ให้ทุกคนดูนะคะ เดี๋ยวขอไปหยิบ foundation แล้วก็คอนซีลเลอร์ก่อน โอเคค่ะ ทุกคนกลับมาแล้วนะคะ ก็คือเราเดี๋ยวเราจะลง foundation นะคะ ครึ่งหนึ่งแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเราจะลงแค่คอนซีลเลอร์นะคะ ก็ foundation ที่เราใช้นะคะเป็นของ Sephora นะคะ ก็จะลงทับไปเลย เราจะมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง เราใช้แค่นิดเดียวนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนไม่ค่อยใช้ foundation เยอะอยู่แล้วอ่ะเราก็จะใช้ฟองน้ำนะคะ tap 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 มันก็จะได้เพิ่มความปกปิดขึ้นมาค่ะทุกคน แบบ อืม ก็ตามสไตล์รองพื้นก็คือเพิ่มความปกปิดแต่ผิว ทุกคนดู ผิวสวยมาก ผิวคือ glow มาก อ่ะ เนี่ย ทุกคน ผิวสวยมาก เฮ้ยเราแล้วตอนเนี้ยคือเราอินกับการแต่งหน้าให้ผิวมันฉ่ำมัน glow แบบเนี้ยอยู่ เราก็ชอบมาก แล้วก็อาจจะต้องลงคอนิดนึงนะ เพราะว่า เพราะว่าตอนเนี้ยหน้าเราแบบผิวเข้มมาก ถ้าเทียบกับคอของเรานะคะ หน้าเราคือเข้มมาก อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวอีกข้างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะลองลงคอนซีลเลอร์ดู อ่ะ อีกข้างหนึ่งลงแค่คอนซีลเลอร์ที่แบบปกแค่แบบตามจุดแบบใต้ตาอะไรอย่างนี้นะคะแล้วประมาณนี้ แบบสำหรับเผื่อใครอยากให้มันแบบ เออ เป็นแบบ everyday look ไปทำงานอะไรอย่างเงี้ย แบบไม่ได้อยากแบบแต่งรองพื้นทุกวัน ก็ลองลงแค่คอนซีลเลอร์เป็นแบบ เป็นจุดๆเอานะคะ จริงๆเราแอบ tap คอนซีลเลอร์เยอะไปนิดนึง เอาแบ่งมาฝั่งนี้หน่อย โอเคค่ะทุกคนและนี่ก็คือ finish look นะคะ ฝั่งนี้คือลงรองพื้นแล้วก็คอนซีลเลอร์ใต้ตาไปด้วย แล้วก็เห็นไหมทุกคน ผิวเรายังคงมีความฉ่ำนะคะ ส่วนฝั่งนี้ลงแค่คอนซีลเลอร์ใต้ตาอย่างเดียว แล้วก็เอ่ม แล้วก็ไม่มีรองพื้นนะคะ ลงคอนซีลเลอร์ทับๆนิดนึง ก็เอาจริงๆก็ไม่ค่อยได้ต่างกันมากนะคะ เพราะว่าเอ่อ ถ้าใครผิวไม่ได้มีปัญหา มันก็จะไม่ได้มีความแตกต่างกันมาก แต่ว่าด้านที่ลงรองพื้นก็จะมีความแบบปกปิด มีความแบบตึบมากกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองไปลงแบบ blush แต่งนงแต่งหน้าให้เรียบร้อย แล้วก็ลองทาแป้งฝุ่นทับดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะทุกคนเราไปลงแป้งแล้วก็ทาแก้มมานิดนึงนะคะ ทุกคนก็จะมาโชว์ finish look ที่ได้นะคะทุกคนก็คือ finish ผิวอะเราชอบมากเลยค่ะทุกคนมันแบบมันเหมือนใส่ฟิลเตอร์ให้กับผิวของเราจริงๆตามชื่อของ Product ของเขาเลยนะคะ ก็คือเป็น skin filter นะคะ ซึ่งมันสวยมากๆค่ะทุกคนแล้วก็เห็นไหมเรามันจะเห็นมันจะมีความแบบ glow นิดนึงนะคะ อันนี้เราทาแป้งฝุ่น ไม่ได้เป็นแป้งผสมรองพื้นนะคะ เป็นแค่แป้งฝุ่นทับไปเพื่อแบบไม่ให้มันดูเป็นแบบ เงามากเกินไป แต่ผิวเราก็ยังคงมีความแบบเงาสุขภาพดี แล้วก็คือพอเราส่องกระจกค่ะทุกคนมันแบบ รูขุมขนหายไปเลยเนี่ยอะให้ดูรูขุมขนคือกลืนไปกับผิวเหมือนแบบไม่มีรูขุมขน มันสวยค่ะทุกคนก็คือถ้าใครอยากจะซื้อนะคะ อาจจะหาเราไม่รู้ว่าจะสามารถหาซื้อที่ไทยได้หรือเปล่า แต่ที่อังกฤษคือแย่งชิงกันมากๆค่ะทุกคนมันแบบหาซื้อยากสุดๆเลยนะคะ ก็ลองไปดูที่ Boots ของ E L F ที่ไทยดูนะคะว่ามันจะมีตัวนี้หรือเปล่านะคะ แต่ว่าสำหรับที่อังกฤษนะคะ ก็อาจจะต้องแบบโซเอาหายากนิดนึงนะคะ จะต้องแบบใช้ความโชคดีในการไปหาตาม Boots ต่างๆนะคะ ของเราเราได้ Boots แถวบ้านที่เป็น Boots ที่ไม่ค่อยมีคนเข้าไปอะค่ะ เราเลยถึงเจอตัวนี้เนาะแต่ถ้าไป Boots ที่แบบอยู่ในลอนดอนหรือว่าในห้างสรรพสินค้าโซเอาหมดเลยค่ะทุกคนทุกแทบจะทุกเฉดสีมันจะเหลือแต่สีแบบเข้มๆนะคะ ก็นะคะตัวนี้เนี่ยแค่แบบสี่ห้าร้อยบาทเองทุกคนแต่ว่าผิวที่ได้อะก็คือสวยจริงๆ แบบเรา confirm แล้วเราก็ชอบผิวแบบแบบนี้มากๆเลยนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย